เมล็ดพันธุ์ข้าวนับเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อปริมาณผลผลิตของชาวนาในจังหวัดพะเยา ที่จะส่งผลให้ปริมาณผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เพราะเนื่องจากราคาข้าวที่ลดลงจากในต้นปี 2557 เป็นต้นมาทำให้ชาวนาบางรายถึงกับขาดทุนจึงมีการปรับตัวในการลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้ค่าใช้จ่ายเพียงพอต่อการผลิตนาข้าวในฤดูกาล
ที่แล้วนะปีผมใจปลูก ปีนี้ผมก็เลยว่าคิดว่าจะลดต้นทุนในการปลูกนั่นนะโดยการใจหวาน ปีที่แล้วนี่พอมันอยู่ในช่วงประกัน มันก็พออยู่ได้ <laughs> ว่าเขาดูผิดปกตินะครับ เป็นโรคนะครับที่มันน้อยก็คงจะเป็นเพราะว่า โรคนะครับโรคเขาเนี่ยโอ้เนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ย กิโลละ7 บาท5 บาท 30ขอได้5 บาท 40พออีกแถมน้ำหนึ่ง5 บาท 50
แต่ในปัจจัยการผลิตส่วนหนึ่งก็มีการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าว แต่การพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ชาวนาจังหวัดพะเยาจะต้องให้ความสำคัญเพื่อให้ได้ปริมาณเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สูงขึ้นและมีราคาสูงตามมาซึ่งจะทำให้ข้าวสามารถขายได้ด้วยราคาสูงในท้องตลาด คุณภาพข้าวก็นับเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวนาจะต้องคำนึงถึง เพราะถ้าหากคุณภาพข้าวมีอัตราที่ต่ำลง ก็จะทำให้ส่งผลต่อราคาข้าว
เขาถ่ายทอดองค์ความรู้ตัวนี้ครับก็คือ เป้าที่เขาทำได้ปีนี้นะครับปีนี้ก็ทำได้แค่1,350 รายที่ผมมีโครงการอบรมเนี่ยนะฮะก็คือถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวนะครับก็คือตั้งแต่การเตรียมเมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยวของชาวบ้านนะครับก็เน้นเรื่องการลดต้นทุนนะครับการลดต้นทุนตั้งแต่การเรื่องของเมล็ดพันธุ์เรื่องของการใช้ปุ๋ยการใช้สารเคมีนะครับการใช้เครื่องจักรนะครับเพื่อพยายามสมมติว่าเกษตรกรเนี่ยอายุนักแล้วนะครับ ปลูกมาได้ละดำมาได้ละก็ต้องใช้เครื่องใช้ทำแบบถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ทำนาโยนนะการใช้การปลูกนาแบบหว่านแห้งนะหว่านน้ำตม หรือเกษตรกรยัง ใช้วิธีหยอดนะครับ หยอด
ข้าวโดยส่วนใหญ่ของจังหวัดพะเยา อันมีหลายพื้นที่ที่ได้ผลผลิตน้อย และในบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ได้ผลผลิตที่มากขึ้น ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชาวนาได้ผลผลิตที่สูงกว่า และสามารถขายได้ในราคาที่สูงเช่นเดียวกัน คมสัน จันโจ สำนักข่าวอาซีเอ็น มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน